ไปไหนครับพี่แหม่ม
วัดทรงเสวยค่ะ
โอ
ไป้หาน้องนะน้องส้มฉุน
ชุนอีกแล้ว มาตั้งไกลเลยนะครับผม
ไม่ได้ไหม
ออกจากบ้านกี่โมงครับเนี่ย
หกโมงอ่ะ
โอ้ยยังไม่ถึงเลยนะครับ สามจะสี่โมงแล้วยังไม่ถึงเลยครับ อืม ครับตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ถนนเลียบคลองจังหวัดชัยนาทนะครับทางเข้าวัดทรงเสวยนะครับ อีกสักพักก็จะประมาณอีกสักชั่วโมงจะถึงครับ
สบายเลย
สวยไหม สวยเนาะ
เรื่องความสวยได้ใช่
สวยเนาะสวยเนาะหุยจังหวัดชัยนาทนี่ธรรมชาติดีมากเลยอ่ะ
ใช่ได้
จุกรู โอ้ดูสะพานเขาดูอลังการมากเลยแม่ดูดิ
เคยไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยมา <laughs> แม่เคยมาไหมล่ะ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไง
แม่ก็ไม่เคย
นี่นี่นี่เขื่อนเจ้าพระยาไปทางซ้ายมือ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแม่
เคยเจ้าพระยา
แม่น้ำใหญ่นะสวยนะเนี่ยสะพานเนี่ย
สัญลักษณ์เขาคือเกวียนเนี่ย
หรอ
เกวียนเกวียน
นี่
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม
แล้วเลี้ยว
โอ้ดูฝั่งนู้นขวาสวยเนี่ยขวา
เลย
มองไม่เห็น
มือเนี่ยสวยสวยมีภูเขาด้วย
ไม่เห็น
สวยจัง
ใกล้ถึงวัดแล้วครับอีกสิบห้านาที ครับอีกสิบนาทีนะครับจะถึงวัดทรงเสวยนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายมาถึงตัวเมืองชัยนาทนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับผม
วัด
อะไร
วัดใหม่
เอ้ยจะไปวัดนี่หลวงพ่อนอน ไหนเราจะไปอะไรเราจะไปวัด
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
วัดทรงเสวยไม่ใช่เหรอ
ไปวัดทรงเสวยใช่ครับไปหาพี่ส้มจุก ส้มฉุน
ส้มฉุน
<laughs> ส้มฉุนไม่ส้มจุกตัวที เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ปกติมาไม่เคยได้ไกลขนาดนี้ จะมามากก็วัดโพธารามวัดพิกุลทองนี่มาถึงชัยนาทเลยนะครับผม
โอ้แล้วก็อยู่
เขียวชอุ่มชัดเจน นะครับ
ต้องรวงข้าว
รวงข้าวยังไม่ออกนะครับวันนี้ยังยังไม่ออกครับ
เอารวงข้าว
อืมสวยงามชัดเจน สองฝั่งนี้นะข้าว มีคนปลูกข้าว
ทำไมไม่มีควายอ่ะ
อ่านั่นสิปัญหาเลย
<laughs> เออ
เออมองไม่เห็นเลยนะควาย
ตอบซิตอบซิ
มัน เราใช้ควายกินน้ำมันแทน โอ้ถนนหนทางเขาสะอาดเรียบร้อยนะครับผม
โอ้ดูดีดูดีรักชาติ
อืม
โอ้ต้นไม้นู้นดอกไม้
ศาสนา โอ้ยดูป้ายดู
เลี้ยวซ้าย
สวย
ป้าย
แล้วเลี้ยวขวา
อ่าจะถึงแล้วครับผมวัดทรงเสวย
รถก็เข้า
อุ้ยสวยจริง
สถานที่ประพาสต้นประทับแรมพระพุทธเจ้าหลวง รอห้านะครับ
ไม่เข้าไป คงมีคนมา
อ่าถึงแล้วนะครับผม
อุ้ยสวยสวยสวย
หาที่
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ข้างหน้าข้างหน้า
หลวงพ่อทอง
ข้างหน้านู่นตามรถเขาจอดรถเลย
นี่ว่านว่าน โอ้ยนี่นี่นี่ดูดิ
นี่สวยโอ้ดูสะอาดร่มรื่นนะครับ
โอ้ยสวยงามมาก
วันนี้ อืมสะอาดมากครับถือว่าสะอาด
โอ้ย
โอ้ยมีมุมถ่ายรูปเพียบเลย
อืมดูการจัด
ปลาเดี๋ยว
อุตส่าห์เนี่ย
สงจัดสวน
เดี๋ยวขากลับถ่ายปลาไม่รู้ตัว
จัดสงจัดสวนเรียบร้อยสวยงาม
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอ้โหมีที่ลานจอดรถนะครับผม
ลานจอดรถ
โอ้
โอ้ยอ้วนดูดิ
อ่าพี่ส้มฉุนนะครับพี่ส้มฉุนครับ
นี่ไงพี่ส้มฉุนสวัสดีค่ะ
ต้ม
อ้าวอ้วนไม่ดูอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายเอาเข้าข้างในก่อนจอดรถกัน แล้วไงต้องเดินยังไงเราต้องเดินมา
ถ่ายที่จอด
นะครับผมเรา
ยังถ่าย
ถ่ายไปก่อนอ้วน
นี่ถ่าย
ไหนอะทางเข้าตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไว้บน ไว้บนลงมอเตอร์ไซค์
ที่นางไม่จอดข้างนอกก็ได้
แล้วมีตลาดชุมชนด้วย นี่ไงเขาวนไม่วนจอด อืมเป็นวัดที่ สะอาดสะอ้านมากครับ
ดูดีอ่ะเออดูดีอ่ะตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ตรงนี้เลยได้ครับผมตรงนี้ก็ได้ครับ
ได้ไหม
อืมได้ครับ
ลมยาว
เอามัน